สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันเกิดลูกสาวครับ ลูกสาวพามาเลี้ยงที่นี่ครับ Homecoming ครับ คาเฟ่กมยี่สิบท่าโรงช้างครับ สิบแปด กันยายนใช่ไหมวันนี้
ใช่ใช่
วันเกิดลูกปุ๊บนะ โอเค น่ากิน